สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมอาจารย์หนูนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุระสิทธิ์ ทรงม้านะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปต่อเนื่องที่ทำมานะครับ ต่อเนื่องยาวๆเลยนะครับ ผมได้อธิบายเรื่องของการเขียนโปรแกรมในภาษา Java แล้วนะเป็นพื้นฐานเขียนโปรแกรมนะครับสำหรับคนที่เข้าใจแล้วข้ามได้เลยไม่ต้องดูนะครับ คลิปที่ทำเนี่ยเป็นพื้นฐานเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ เป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอน เหมาะกับการเรียนรู้นะครับสำหรับเนี่ยในคลิปนี้นะครับเป็นตัวอย่างของการใช้งานนะครับคำสั่งการควบคุมการอ่านข้อมูล ซึ่งนะครับในเขียนโปรแกรมจริงๆเนี่ยมันมีอยู่หลายๆ ลักษณะการเขียนโปรแกรมนะครับซึ่งจริงๆแล้วโดยหลักการจริงๆก็จะมี สาม ส่วนด้วยกันแหละเขาเรียกแบบมีทางเลือกนะหนึ่งตัวลำดับ หนึ่ง ตัวทำซ้ำหนึ่งตัว ที่ผมสอนทั้งหมดมาก่อนหน้านี้เป็นแบบตามลำดับหรือเรียกว่า sequential programming นะครับต่อไปนี้นะฮะเราจะอธิบายเรื่องของการทำงานแบบทางเลือกนะครับว่าถ้าเงื่อนไขเป็นจริงไปทำอะไร เงื่อนไขไม่ทำอะไร อีกอันหนึ่งคือการวนซ้ำนะซึ่งจะอธิบายต่อไปในในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะอธิบายเรื่องของการทำงานแบบวนซ้ำเป็นหลัก โดยโดยนะครับสิ่งที่อยากเน้นย้ำคือในการเขียนโปรแกรมนั้นเราต้องรู้ว่าเราจะทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะก็คือ command หรือคำสั่งเอง แล้วเราทำคำสั่งนี้เมื่อไหร่นะณตอนไหนก็คือเรื่องของ order นะครับนะครับในการเข้ามาใช้ ลองสังเกตตัวอย่างโปรแกรมนี้นะครับ ตัวอย่างนี้ผมตั้งชื่อว่าการเขียนโปรแกรมตามลำดับ หมายความว่าอะไร จงเขียนโปรแกรมรับตัวเลขสองจำนวน เข้าทางแป้นพิมพ์ และหาผลรวมของเลขดังกล่าว โดยให้แสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพ อันนี้ง่ายๆครับเขาบอกว่าโจทย์ไม่ได้บอกเลยว่ามีทางเลือกอะไร บอกแค่ว่ารับมาสองตัวทางแป้นพิมพ์ หาผลรวม แสดงผล ถ้าเราอัลกอริทึมก็คืออะไรครับ แสดงข้อความถามผู้ใช้ป้อนตัวเลขสองจำนวน สองคือรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์มาเก็บตัวแปรสองตัวคำนวณแสดงผลนี่คือ sequential programming คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะทำข้ามขั้นไม่ได้ จะทำสองก่อนหนึ่งไม่ได้ จะทำสามก่อนสองก็ไม่ได้ทำสี่ก่อนสองก็ไม่ได้นะครับ นี่คือเป็น sequential เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ลองดูโจทย์นี้ครับลองโจทย์นี้ครับโจทย์เขียนโปรแกรมครับ รับตัวเลขสองจำนวนเข้ามาทำพิมพ์ และหาผลรวมของเลขดังกล่าว ถ้าพบว่าผลรวมดังกล่าวมีค่ามากกว่า ห้าสิบ ให้แสดงคำว่า pass ออกทางจอภาพ แต่ถ้าผลรวมมีค่าน้อยกว่า ห้าสิบ แสดงข้อความว่า fail สังเกตไหมฮะ ข้างบนเนี่ยใกล้เคียงกับโจทย์เดิมเลย ก็คือรับมาสองตัว หาผลรวม แต่มีเงื่อนไขว่าเห็นไหม ถ้าผลรวมมีค่ามากกว่าเท่ากับ ห้าสิบ แสดงว่า pass ออกทางจอภาพ ถ้าไม่ใช่หรือน้อยกว่า ห้าสิบ แสดงว่า fail เพราะถ้าเราดูอัลกอริทึมมีอะไรบ้าง หนึ่ง แสดงข้อความถามผู้ใช้ป้อนตัวเลขสองจำนวน เบสิกนะฮะ เหมือนเดิมเลย เห็นไหมครับนะรับข้อมูลครับ เหมือนกันไหมฮะ เหมือนกันเลยคำนวณผลบวกผลลบ เหมือนกันไหมฮะ เหมือนกันเลย เพิ่มมาครับ ข้อสี่ เห็นไหม ถ้าคำนวณผลบวกของข้อสามนี้แล้ว มีค่ามากกว่าเท่ากับ ห้าสิบ แสดงว่า pass ข้อห้าบอกถ้าผลบวกของข้อสามน้อยกว่า ห้าสิบ แสดง fail แสดงว่าอะไรครับทำสามเนี่ยคำตอบของข้อสามมีผลว่าคำตอบข้อสามเนี่ยจะทำสี่หรือทำห้าถ้ามากกว่าเท่ากับห้าสิบก็ทำสี่ถ้าน้อยกว่าเท่ากับห้าสิบก็ทำห้านี่คือเรื่องของมีทางเลือกเข้ามาเกี่ยวข้องว่าเราจะทำข้อไหนข้อสี่หรือข้อห้านะครับสัญลักษณ์ที่ใช้นะครับ หรือเรานำมาเขียนอัลกอริทึมอย่างนี้ฮะ start เห็นไหม input num หนึ่งถามเลย read num หนึ่ง input num สอง read num สองนี่ basic แล้วนะครับ เราอธิบายกันมาพอสมควรแล้ว sum ก็คือบวกธรรมดาเลย ถ้า sum มากกว่าห้าสิบจริงเห็นไหม ก็ write pass ไม่จริง write fail จบการทำงาน นี่คืออัลกอริทึมง่ายๆ รวมถึง flow chart ด้วยประกอบกัน นี่อัลกอริทึมแล้วก็ flow chart ให้เห็นภาพนะครับ ตัวนี้ฮะ sum มากกว่าเก้าสิบเนี่ย สังเกตสัญลักษณ์เห็นไหมเป็นรูป diamond หรือเรียกว่าข้าวหลามตัด ซึ่งนะครับมันจะมีอยู่สองทางคือเข้ามาหนึ่งทางออกมาสองทางไม่จริงก็เท็จ ไม่เท็จก็จริง เพราะนะครับตรงนี้เนี่ยจริงเนี่ยจะให้นิพจน์ออกมาเป็นเป็นหนึ่งเท็จนิพจน์ออกเป็นศูนย์นะคือเรื่องของค่า value ที่เกี่ยวข้องในการ return เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปทำโปรแกรมปฏิบัติเนี่ยจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ส่วนนะครับส่วนคำสั่งควบคุมเนี่ยครับที่อธิบายทั้งหมดเนี่ยเมื่อกี้โจทย์เนี่ยเราอธิบายโจทย์ไปแล้วว่าถ้าโจทย์แบบนี้นะครับเราจะมีคำสั่งก็คือมีทางเลือกนั่นเอง นี่ไอ้คำสั่งควบคุมการไหลของข้อมูลหรือคำสั่งทางเลือกจริงๆมันมีหลายตัวครับประกอบด้วย if if else แล้วก็มี switch case nested if ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกครับเขาเรียกว่าใช้ if อย่างเดียว if อย่างเดียวนะครับ if คือถ้า เปรียบเทียบเงื่อนไข ซึ่งถ้านิพจน์หรือเงื่อนไขเป็นจริง มีค่าไม่เท่ากับศูนย์คือจริงนะ จริงก็คือนิพจน์ไม่เท่ากับศูนย์เพราะอะไรครับ เพราะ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 อะไรครับ ถ้านิพจน์เป็นจริง ก็คือไอ้นิพจน์เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมจริงก็คือหนึ่งไม่เท่ากับศูนย์เห็นไหมจะทำคำสั่งหลังจาก if ถ้าเป็นเท็จก็คือข้ามไปเลย ดูตัวอย่างนะฮะ วิ่งเข้าปั๊บนี่พจน์เนี้ยเงื่อนไขเช็คเลย ถ้าจริงทำหลังคำสั่ง if ไม่จริงไม่ทำอะไรเลย นี่คือแบบ if เฉยๆนะครับ แบบ if เฉยๆดูที่พจน์เป็นหลัก จริงทำหลัง if ไม่จริงจบกันทำงานไปเลยนะครับ รูปแบบการเขียนหรือ syntax นะครับ ก็มียากอะไรครับ if วงเล็บเปิด condition ก็คือเงื่อนไขวงเล็บปิดคำสั่ง สังเกตนะฮะ ให้ดู สอง ตัวนี้คือ หนึ่ง กับ สอง เนี่ย กรณีที่หลัง if มีคำสั่งเดียว และมากกว่าหนึ่งคำสั่ง ถ้ามีคำสั่งเดียวไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องหมายปีกาบอก พอรู้อยู่แล้ว แต่ถ้ามากกว่าหนึ่งคำสั่งเห็นไหมฮะหนึ่ง สอง สามเนี่ยต้องมีปีกาครอบว่าอะไรครับ ให้รู้ว่ากลุ่มคำสั่งเนี่ยเป็นกลุ่มคำสั่งที่อยู่หลัง if นี้นะครับคือตัวอย่างของการนำมาใช้ เดี๋ยวอธิบายในการเขียนโปรแกรมก็จะเห็นเห็นภาพมากขึ้น อันนี้เป็นตัวอย่างครับโปรแกรมรับตัวเลขจากผู้ใช้แป้นพิมพ์ เงื่อนไขว่าถ้าตัวเลขที่รับเข้ามามีค่ามากกว่า เก้าสิบ แสดงเขา good job อ่าดูนะฮะ ธรรมดา import java ธรรมดาครับ buffer ใช้ buffer reader นะนะครับ system print input your num เห็นไหมใช้คำ try catch ใช้ try catch ผมอธิบายเป็นคลิปก่อนหน้าแล้วนะ try catch num เท่ากับ integer dot parseInt bf read line ก็คืออะไรครับ ให้ตั้งชื่อหนึ่งตัวนะครับ เห็นไหมเนี่ย num เท่ากับ integer dot parse ก็คือแปลแปลให้ไปนะครับเป็น integer จาก read line จากข้อความที่รับเข้ามาเนี่ยเป็น integer ถ้า error ให้แสดง error มาครับ เห็นไหมฮะ พอเสร็จแล้วปั๊บ ถ้า num ตัวนี้มากกว่า เก้าสิบ เงื่อนไขแม้ก็จะแสดง good job num มากกว่า เก้าสิบ ตามนี้เลย ตามเงื่อนไขเลย เห็นไหมฮะ ผมพิมพ์ เก้าสิบห้า good job num เก้าสิบ ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวอย่างนี้เห็นไหมฮะ นี่คือการใช้งาน if นะครับ เดี๋ยวปฏิบัติก็จะเห็นง่ายขึ้นนะครับในเขียนโปรแกรม nested if ก็คือถ้าว่าง่ายๆ คือใช้ if ซ้อน if อีกที แต่ในภาษาเทคนิคเรียกว่า nested if นะครับ มีอะไรบ้าง คือกรณีเงื่อนไขมากกว่าหนึ่งเงื่อนไข เราก็จะเอา if ซ้อน if เข้าไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นใช้วิธีการในการเช็ค เช็คเงื่อนไขมากกว่าหนึ่งเงื่อนไขพูดง่ายนะครับ เช่น เช่นจงเขียนโปรแกรมครับ รับค่าน้ำหนักจากผู้ใช้แป้นพิมพ์ โดยเงื่อนไขว่า ถ้าน้ำหนักตัวเห็นไหม อยู่ระหว่าง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ แสดงข้อความว่า normal weight ออกทางจอภาพ เห็นยัง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นในทางคณิตศาสตร์หรือทางเขียนโปรแกรมเนี่ยไม่มีคำว่าห้าสิบแล้วขีดถึงเจ็ดสิบไม่มีนะ คำว่าขีดเนี่ยมันไม่ใช่หมายทางคณิตศาสตร์มันไม่รู้คืออะไร นะมันมาเป็นลบ เพราะฉะนั้น เงื่อนไขเขาว่าโจทย์บอกว่าเงื่อนไขคือหนึ่งน้ำหนักเนี่ย มันต้องมากกว่าเท่ากับห้าสิบ อีกตัวหนึ่งคือน้ำหนักเนี่ยมันต้องน้อยกว่าเท่ากับเจ็ดสิบเพราะ มี choice คือต้องมากกว่าเท่ากับห้าสิบและมันต้องน้อยกว่าเท่ากับเจ็ดสิบด้วย ในการเขียนโปรแกรม ถูกไหมฮะดูตัวอย่างนะฮะ นี่คือ รูปแบบและ syntax if เงื่อนไขที่หนึ่งเห็นไหมปีกาเปิดเปิด ข้อที่สองเปิด เปิด คำสั่ง if คำสั่ง เพราะ ถ้า expression ที่หนึ่งหรือ condition ที่หนึ่งเนี่ยเป็นจริงก็ทำกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเลย แล้วถ้า condition เป็นจริงอีก ทำกลุ่มนี้ทั้งกลุ่ม นะครับ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างกันนะฮะจะได้เห็นภาพมากขึ้น ตัวอย่างเนี้ยเห็นไหมครับห้าสิบถึงเจ็ดสิบกิโลกรัมเนี่ย ผม scanner sc new scanner เนาะ ถาม insert weight int weight sc next ละ int เห็นไหม int weight มากกว่าห้าสิบตัวนี้เห็นไหมข้อที่หนึ่งถ้าน้ำหนักมากกว่าเท่ากับห้าสิบจริง จริงทำก้อนไหน ก้อนนี้ทั้งก้อนเลย เห็นไหมครับ ทำต่อเช็คต่อครับ if weight น้อยกว่าเจ็ดสิบจริงไหม ก็ทำเงื่อนไขนี้ เห็นไหมครับ อยู่เท่านี้ ฉะนั้น ถ้าจริงก็ให้สั่ง system out println normal weight ปีกกาให้ครบ แบบนี้เลยครับ รันมาก็ insert หกสิบห้า เป็น normal weight นี่คือการการใช้งานคำสั่ง nested if นะครับ ที่จะอธิบายกัน นะครับ อีกตัวหนึ่งครับ เเรื่องของนะครับ เงื่อนไขนะครับ ตัวเลข รับเข้ามาเนี่ยมีค่าระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบ และเป็นเลขคู่ด้วย จะมี สาม ตัวเลยนะ สามสิบถึงห้าสิบ และเป็นเลขคู่ แสดงคำว่า like number เป็นเล่นเกมครับ อยู่ระหว่าง สามสิบ ห้าสิบ นะ ที่ไปถูกนะครับ นะอันนี้ก็ธรรมดาครับ insert num ธรรมดาเลย if เห็นไหม num มากกว่าห้าสิบจริง สามสิบ จริงนะ เนี่ยจริงปึ๊กทำก้อนนี้ ก้อนนี้ แล้ว ถ้าตัวเลขนี้มันน้อยกว่ากับห้าสิบจริง จริงนะน้อยกว่าเท่ากับจริงนะ นะครับ นะครับ แสดงว่าแสดงว่าแสดงว่า อะไรครับ มันอยู่ในช่วง สามสิบถึงห้าสิบ แล้วเช็คต่อ ไอ้ num เนี่ย mod สองแล้วเท่าศูนย์จริงไหมถ้า mod สองได้ศูนย์ ก็แสดงว่าอะไรครับ like number ก็คือเป็นเลขคู่ เห็นไหมฮะ นี่คือตัวอย่างของการใช้งาน เดี๋ยวพิมพ์ให้ดู อีก อี พี แล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพมากขึ้น นะครับ If else if else ทำอะไรบ้าง if else เหมือน if ธรรมดาเลย แต่ if else นั้น มันจะมีเงื่อนไขอยู่สองอย่าง คือ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงทำหลัง if ไม่จริงทำหลัง else เงื่อนไขเป็นจริงทำหลัง if ไม่จริงทำหลัง else basic นะครับ นี่คือเงื่อนไข if ข้อที่หนึ่งถ้าจริงทำตรงนี้ เท็จทำตรงนี้ จริงหลัง if เท็จหลัง else เหมือนเดิมครับ ถ้ามีมากกว่าคำสั่งให้ใส่ปีกกาเปิด ปีกกาปิดครอบไว้ ให้รู้ว่ากลุ่มนี้ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง กลุ่มนี้เงื่อนไขเป็นเท็จเป็นกลุ่มนี้นะครับ ตัวอย่างนะฮะในการใช้งาน โปรแกรมรับตัวเลขจากผู้ใช้แป้นพิมพ์นะครับ มีเงื่อนไขว่า ถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า เท่ากับศูนย์แสดง positive ถ้าตัวเลขมีค่าน้อยกว่าศูนย์ negative มีมากกว่าศูนย์ positive น้อยกว่าเป็น negative ดูนะฮะ ก็ scan new scanner ธรรมดา print insert num if num เท่ากับ sc next int ก็คือรับละ รับมาเก็บเป็น integer เก็บไว้ในตัวแปรที่ว่า num ถ้า num นี่มากกว่าเท่ากับศูนย์จริงนะครับ ก็ให้ system out print line positive คือมากกว่า ถ้าไม่ใช่ก็เป็น negative เห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นจริงก็เมื่ออะไรครับ เมื่ออะไรศูนย์ถึง ถึงเท่าไหร่ครับ ถึงเท่าไหร่ศูนย์นะมากเขาก็ศูนย์ศูนย์กับบวกศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าไปเรื่อยเป็นบวกทำหลังศูนย์เมื่อไหร่ก็เป็นลบ เป็น negative ทันทีเลย นี่คือตัวอย่างของการใช้งาน if else นะครับอ่ะคำสั่งต่อไปนะครับนะคำสั่ง if else if เนี่ยนะครับมีเงื่อนไขหรือมีทางเลือกมากกว่าสองทางเลือกก็คือมันมีมันมีหลายเงื่อนไขมากขึ้นนะครับนะซึ่งอ่ะดูตัวอย่างแล้วกันให้เห็นภาพ อันนี้ครับ ถ้าเงื่อนไขที่หนึ่งเป็นจริงทำอันนี้ ไม่จริงก็ทำ else if คือจริงทำหนึ่งแล้วถ้าไม่จริงเนี่ยเป็นอย่างนี้ไหมจริงก็ทำแล้วถ้าไม่ใช่อีกเป็นแบบนี้ไหมจริงทำเพื่อมาเขียนต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง คือทำต่อเนื่องเองนะครับ เหมือนกันครับถ้าเป็นอะไรครับมีคำสั่งมากคำสั่งก็ใส่ปีกกาครอบเหมือนเดิม นี่คือตัวอย่างของการอธิบายรูปแบบหรือ syntax ในการเขียนโปรแกรม ส่วนตัวอย่างการเขียนเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะครับในการเขียนให้ดู demo ให้ดูนะครับ เรื่องของ if else if เห็นไหมครับ มี positive negative zero หมายความว่ารับมาหนึ่งตัว บอกได้ว่าตัวเลขตัวนี้เป็นเต็มบวก เต็มลบ และเต็มศูนย์ เห็นไหมฮะ system dot print insert num int num หนึ่ง sc dot next int ถ้า num หนึ่งมากกว่าศูนย์ก็แสดง positive else if num น้อยกว่าน้อยกว่าศูนย์เห็นไหมน้อยกว่าศูนย์แสดงว่าเป็น negative ที่เหลือคือไม่บวกก็ลบก็กลายเป็น zero number เห็นไหมครับนี่ตัวอย่างของการประยุกต์ใช้คำสั่ง if else if นะครับ ส่วน combination นะครับ คือการรวมการรวมนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็คือว่าถ้าเรามีเงื่อนไขแบบนี้ แบบนี้เยอะเยอะมากเนี่ย มันเขียนยากอ่ะคนชอบเขียนโปรแกรมไม่ค่อยชอบที่จะเขียนแบบ L E L E ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ตัดทอนเอาให้มันสั้นลงเร็วขึ้นนะครับในเขียนโปรแกรมนะครับ ก็คือใช้เครื่องหมาย and นะครับ เข้ามาเลย หรือหรือหรือ not เข้ามานะครับก็รับมาแล้วเนี่ย เราอยากรู้ว่านะครับมันมันเอ่อมีมีเครื่องหมายอะไรที่จะต้องมาใช้ประยุกต์บ้างก็มี and มี or มี not นะครับ แล้วก็ช่วยให้เขียนโปรแกรมมีความมากขึ้น ความเร็วประมวลผล ส่วนใหญ่จะใช้งานร่วมกับคำสั่งควบคุมการไหลด้วย if และแล้วก็ if else เพื่อว่าก็คือว่าจากเดิมเรามีคำสั่งมากกว่าหนึ่งคำสั่งเป็นซ้อนๆซ้อนๆกันเนี่ยใช้ใช้ตัวโครงสร้างหรือเงื่อนไขรวมเนี่ยลดลงมาเยอะเลยครับ แค่คำสั่งเดียวก็สามารถเช็คได้แล้วสำหรับคำสั่งประโยคเงื่อนไขรวมนะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ จากโจทย์เนี่ยนะครับบอกว่าจะเขียนโปรแกรมรับตัวเลขหรือค่าน้ำหนักทำแป้นพิมพ์เนี่ยนะครับ น้ำหนัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ channel weight โจทย์เราบอกแล้วนะฮะเรามีแบบนี้เนี่ยห้าสิบถึงเจ็ดสิบที่เราเคยอธิบายไป มันจะเป็นเงื่อนไขแบบอะไรครับ แบบนี้ตืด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 อันนี้ครับ เห็นไหมฮะ จะมีอยู่สองชั้น ก็คือชั้นนี้ชั้นนี้คือสอง if แต่ถ้าเรานำมาใช้เป็นนะครับประโยคเงื่อนไขรวมนะครับแบบนี้นะครับ จะเห็นภาพว่าจะเหลือแค่หนึ่งคำสั่งนะครับ มีอะไรบ้าง ก็หมายความว่าอันนี้คือคือสองเงื่อนไขนะครับ ใช้และเข้ามาช่วย เงื่อนไขที่หนึ่งและสองถ้าหนึ่งและสองเป็นจริงก็คือตอบตัวนี้ ถ้าหนึ่งเป็นจริงสองเป็นเท็จไม่ทำหลัง if นะฮะ เพราะมันคือ if เดียวไม่ใช่ if else นะครับ เหมือนกันหรือเงื่อนไขหนึ่งเป็นจริงหรือสองเป็นจริงก็จริงเลยหนึ่งเป็นจริงหรือหรือสองเป็นเท็จก็ยังเป็นจริงอยู่ทำหลังนี้อยู่นะครับ ตัวอย่างนะฮะ ก็ห้าสิบเจ็ดสิบเห็นไหมฮะ weight มากกว่าเท่ากับห้าสิบและ weight น้อยกว่าเจ็ดสิบจริง ก็หมายความว่าเช็คเลยว่าถ้าหนักมากกว่าห้าสิบจริงไม่เจ็ดสิบจริงก็ทำ normal weight แบบนี้เลยฮะ เพราะเราเขียนแค่แค่คำสั่งเดียว แต่ก่อนนี้เราเขียนสองสามคำสั่งนะครับ ในการเช็คนะครับ อันนี้ครับ สาม ดูนะฮะ มีเรื่องของตัว เงื่อนไขมากกว่า เก้าสิบ กินอาหารมากกว่า สองร้อย แคลอรี่ ก็เช็คเลยครับ เวท นะครับ มากกว่า เก้าสิบ จริงไหมถ้าจริงก็ หรือมากกว่า เก้าสิบ หรือหรือหรือ หรือนอกตัว เก้าสิบ หรือนะ ก็แสดงว่าเราก็ต้องมานั่งปรับตัวนี้ มากกว่า เก้าสิบ หรือน้อยกว่าเท่ากับ แคลอรี่มากกว่า สองพัน แสดงว่าหยุดกินแล้วอ้วนแล้วพูดง่าย น้ำหนักมากกว่า เก้าสิบ หรือกินมากกว่า สองพัน ก็หยุดแล้วแหละเพราะมันอ้วนแล้ว อันนี้คือตัวอย่างของการเขียนโปรแกรมแบบ การใช้แบบเงื่อนไขรวมนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเยอะขึ้นเนี่ย เราใช้แค่สองอันไม่เป็นไรเรารู้อยู่สองอัน แต่ถ้ามากกว่านี้ แนะนำไม่ใช้อะไรครับเครื่องหมายวงเล็บช่วย ทำหนึ่งและสองก่อน จึงไปทำสาม อันนี้ทำหนึ่งหรือสองก่อน จึงไปทำสามเนี่ยไอ้เครื่องหมายวงเล็บเนี่ยช่วยให้การเขียนโปรแกรมง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นนั่นเอง ส่วน switch case เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการ ในการจัดการทางเลือกนะครับ ก็คือมีรับเข้ามานะครับ แล้วก็แค่เมนูนะคำว่าหนึ่งก็ถามว่ามีรายการอะไรบ้างหนึ่งสองสี่ห้าถ้าเลือกหนึ่งไปทำหนึ่งเลือกสองทำสองเลือกสามทำสามตามเงื่อนไขที่กำหนด คล้ายๆกับ if else แต่ว่า switch case เนี่ยค่อนข้างชัดเจนที่เรื่องของตัว ตัวข้อมูลที่ชัดเจน หรือรอบที่แน่แน่นอน หรือเคสที่แน่นอนว่าจะมีกี่เคส switch case จะเหมาะตรงนั้น ถ้า if else เนี่ยอาจจะไม่เหมาะที่ว่า เราไม่รู้เคสที่แน่นอนก็ให้เขาถามไปเรื่อยๆ นะครับ นี่คือคือวิธีการใช้งาน นะครับ ตัวอย่างนะฮะ switch วงเล็บ selector ก็คือ คือตัวแปรที่รับเข้ามานั่นแหละ ถ้ารับเข้ามาแล้วมันตรงกับเคส value หนึ่ง ทำอะไรแล้วหยุด ทำสองทำแล้วหยุด คือหมายความว่า แบ่งก็คือหมายความว่า คือแต่ละเคสเนี่ย เคสที่หนึ่งเป็นอะไรก็ทำเลย แล้วก็หยุด เพราะถ้าไม่หยุดมันจะอะไรครับ มันจะไล่ไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ทุเบรกที่หนึ่งไม่ใส่เนี่ยทำคำสั่งหนึ่งเสร็จสองเสร็จ จึงต่อเนื่อง นี่คือเรื่องของคำสั่งที่ใช้ในการใช้งาน switch case นะครับ เหมือนกันเลยครับ switch selector เคสที่หนึ่ง ถ้ามีหลายคำสั่งเนี่ยมันปิดการเปิดปิด สองเปิดปิดสาม เห็นไหมครับ ตัวอย่างของคำสั่งที่ใช้ในการทำ switch case นี่คือตัวอย่างครับ เมนูครับ บวกลบคูณหารธรรมดาเลย และตัวหารเป็นศูนย์เห็นไหม แทนเลยครับ เมนูหนึ่ง บวกสองลบคูณสามหาร นี่เช็ค นี่คือการใช้เช็ค อีกตัวหนึ่งคือ เอ่อ เขียนเคสแบบนี้ฮะ ถ้าเป็นแบบที่หนึ่งทำอะไรสองทำอะไรสามทำอะไร นี่คือตัวอย่างของการเขียนโปรแกรมแบบ switch case ฉะนั้น นะฮะส่วนไม่ว่าเรื่องของการเขียนโปรแกรมจริงๆแล้วเรื่องของ ทางเลือกหรือเงื่อนไขมันมีประโยชน์มากเลยเห็นไหมจริงๆนะครับว่า ว่าจะทำอะไรแต่ให้ดูตัว ตัวชี้วัด ว่ามันสามารถวัดได้หรือไม่ว่า จะทำอะไรจริง นะครับไม่งั้นเราก็วัดวัดไม่ได้ในการในการเช็คข้อมูล หลักๆก็มีแค่ if ครับ if else if nested if แล้วก็ switch case ในการใช้งานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะอาจารย์อธิบายเร็วหน่อย นะครับอัดกลางคืนด้วยอาจจะมีง่วงบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยด้วย นะครับแล้วก็จะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นเรื่องของปฏิบัติให้เห็นภาพนะครับสำหรับคนที่ไม่มั่นใจจริงๆก็ดูคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่อยดูปฏิบัติใครทำได้แล้วอาจจะข้ามไปปฏิบัติเลยก็ไม่ว่ากันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมก็สวัสดีครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดปุ่ม subscribe และ กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับ เพราะ ไอ ที เข้าใจง่าย ใกล้ตัว แล้วพบกันครับ